สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้เนี่ยเป็นหลอดประหยัดไฟแบบ blacklight นะครับเป็นหลอดที่เอาไว้ล่อแมลงนะครับล่อยุงหรือว่าหลายๆคนเอาไปทำให้พวกของเรืองแสงเนี่ยนะมันเรืองแสงเช่นพวกเสื้อเราใช่ไหมพวกงานปาร์ตี้เนี่ยเสื้อแบบเรืองแสงเนี่ยพอปิดไฟนะเราก็เปิดแต่หลอด blacklight ไฟเสื้อสีขาวหรือเสื้อที่เรืองแสงเนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็ ยังสามารถใช้ในการ ตรวจแบงก์ปลอมก็ได้นะหรือว่าตรวจพวก บัญชีธนาคารอะไรพวกนี้สมุดบัญชีธนาคารของแท้หรือว่าจะเป็นลอตเตอรี่ก็ตรวจได้คือตรวจได้ทุกอย่างครับที่ใช้หลอด blacklight ในการตรวจนะครับเดี๋ยวลองเอามาตรวจแบงก์ปลอมดูดีไหม นี่นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอย่างสมมติธนบัตร หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเกิดธนบัตรปลอมเนี่ยสิ่งที่เขาทำไม่ได้แน่นอนเลยคือลูกน้ำที่อยู่ข้างในเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยลูกน้ำเนี่ยขึ้นเต็มเลยไหมครับนี่คือหลอด blacklight นะครับถ้าเกิดหลอดธรรมดาเนี่ย ลูกน้ำพวกนี้จะไม่ขึ้นจะไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับไฟพวกนี้สามารถส่องพวกอะไรพวก สัตว์ที่สัตว์ปีกอย่างเช่นพวกแมงป่องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมันจะทิ้งร่องรอยนะครับมันจะมีสารเคมีชนิดหนึ่งที่สะท้อนแสงเรืองแสงออกมานะครับ เป็นหลอด blacklight ตัวนี้สามสิบวัตต์นะครับอายุการใช้งาน แปดพัน ชั่วโมงนะครับใช้ไฟฟ้านะครับใช้ไฟฟ้าต่อไฟตรงเลยเป็นขั้วเกลียว อี ยี่สิบเจ็ด ธรรมดาขั้วเกลียวบ้านเราเนี่ยแหละครับ ขายแยกนะครับขายแยกกับขั้วนะครับเพื่อนๆสามารถสั่งแต่หลอดไปก็ได้นะครับสั่งหลอดไปอย่างเดียวแล้วก็ หรือว่าถ้าเกิดต้องการสั่งขั้วด้วยก็ได้นะครับก็พิมพ์สั่งเข้ามานะครับ หลอดตัวนี้กินไฟน้อยอยู่แล้วนะกินไฟแค่สามสิบวัตต์เพราะฉะนั้นก็เปิดทิ้งไว้ได้เลยนะครับประหยัดไฟอยู่แล้วหลอด blacklight นะครับของยี่ห้อ Bewon ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับที่ ตามเบอร์ที่นี่นะครับเป็นมีเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด ศูนย์ ห้า นะครับเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับแล้วก็สินค้าเราเนี่ยจัดส่งทุกวันอยู่แล้วนะครับมีเก็บเงินปลายทางสั่งเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ